ทางแห่งการบรรลุสุขอันไพบูลย์ในที่นี้คือความไม่ประมาท ความประมาทคืออาการนอนใจ ไว้ใจว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ส่วนความไม่ประมาทตรงกันข้าม ได้แก่ความระวัง ความมีสติรอบคอบ คนพาลชอบหมกมุ่นอยู่ในความประมาท เช่นการทำความชั่ว แล้วชื่นชมในความชั่วอันตัวทำนั้น ทนงตนว่าเก่งที่สามารถทำความชั่วได้ ส่วนบัณฑิตมีปัญญาดี ย่อมคุ้มครองรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ เหมือนอย่างว่า คนทั้งหลายเห็นคุณค่าของทรัพย์ว่าเป็นเครื่องค้ำจุนให้ตนดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดี เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งของความสุข แล้วคุ้มครองรักษาทรัพย์ด้วยดีฉันใด คนมีปัญญาก็ฉันนั้น เห็นคุณค่าของความ